สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะจ้ะนี่ จินเฮ็ดเองเลยนะจ๊ะเนาะ อ่า ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง มากินกันเลยพี่น้องมีข้าวเหนียวได้มื้อนี้ นี่ จินนึ่งข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะ นี่เต็มกระติบเลย มันสีขาวไปหมดเลย ให้มากินกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง ข้าว โอ้ย ข้าวควันออกอยู่เด้พี่น้องเนี่ย มากินกันเลยหมกหน่อไม้ หมกหม้อ มีบักถั่วพูนำจ้ะนี่ ถั่วพู แตงกวา นี่เลย ใบบักกูด อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยจ้ะ อือหือ หมู หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ยนะ กินมีแคบหมูนะจ๊ะ ทั้งหมูสามชั้น ทั้งแคบหมู อืม มาแล้วจ้ากินข้าวนำกัน จินซื้อมาจากตลาดข้างในนะจ๊ะ หน่อไม้เอามาเคี่ยน เคี่ยนเคี่ยนแล้วก็เอาไปต้มน้ำนึงแล้วก็เอามาหมกหม้อเลย แซ่บอยู่จ้ะโอ้ยหมูสามชั้นเข้ากันเข้ากันพุ่นน่ะ กินแต่หมูพี่น้องเป็นหมูคักละแตงกวา กวางตุ้งก็เข้ากันอุ้ยอ้วนรัวอย่างดีเลยพี่น้องพุ่นน่ะ สุดยอดเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆอืมเมนูอีสานมื้อนี้ <laughs> แต่กับอีสานทุกมื้อแหล้วเนาะจ้ะ นี่เลยแคบหมูกับหมกหม้อหมู ใส่มือเลยอ่ะอืมอืมเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะหมกหม้อ พี่น้องก็เฮ็ดได้อยู่ดอก จินบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่ง เฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่งเนาะอืม กินกับผัก แซ่บ มีแต่หมูทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ย เนี่ยหมูพี่น้อง ชิ้นบักใหญ่เลย โอ้ย หมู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  กวางตุ้ง ดอกมันแซ่บ หน่อไม้เพิ่นบ่ขมแม่จ้ะเนี่ยแกงแซ่บแซ่บ อ่อนๆ เอามาเคี่ยนเคี่ยน ต้องตักขึ้นมาสิ อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย คุณเนาะ นี่เลย อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อ่าไปละค่ะสำหรับคลิปกินหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยอุ้ยสุดยอดแซ่บพี่น้อง ย่างแซ่บเลยนัว อ่าจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้จินแหน่เด้อค่ะ อ่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ